สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาเจกเล่นใหญ่เลยนะครับกับรายการ The Reaction วันนี้นะครับเราจะมาดูตัวอย่างของ Doctor Strange ภาค 2 นะครับ หรือว่า Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับผมก็ตัวอย่างเพิ่งปล่อยมาเมื่อวานนะ ผมก็ยังไม่ได้กดดูเลยแต่ว่าเห็นภาพ spoil ในอินเทอร์เน็ตและใน Facebook อะไรเงี้ยก็ แต่ยังไม่ดูตัวอย่างเต็มเลยนะครับผมก็วันนี้ก็จะเก็บมา react ในคลิปนี้เลยนะ ก็มาดูกันครับว่าจะมีอะไรใหม่ๆครับ แล้วก็อะไรน่าสนใจนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีแบบคลิปสั้นๆ หรือว่าเป็นภาพหลุดอะไรมาเยอะแยะพอสมควรนะ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปดูพวกอย่างนั้นนะครับ ก็รอดูตัวอย่างเต็มอะไรเงี้ยนี่ก็น่าจะเป็นถือว่าเป็นตัวอย่างแรกนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบคลิปสั้นๆอะไรอย่างนี้อ่ะเรามาดูกันเลยครับ เปิบ
Every night, I dream the same dream.
อ๋อเป็นฝันนะครับ Doctor Strange ฝัน
And then
เซ็นทรัลเซรั่มอะไรเน่า เป็นมิติ แห่งความฝันนะครับผม
the nightmare begins. I did what I had to do
เวทมนต์เหมือนวันด้าเลย
to protect our world.
นะ สีชมพู แดงๆ
You cannot control everything, Strange.
แซมไรมี่นะ ครับมากำกับ
The doorway between universes. And we don't know who or what will walk through it. Wanda,
วันด้าครับมา
what do you know about the multiverse?
Viz had his theories.
นี่ครับ multiverse
He believed it was dangerous.
He was right.
Multiverse เริ่มขึ้นแล้วนะครับอ้าว
Your desecration of reality will not go unpunished.
อ้าว มนุษย์อ้าวเก้าอี้
We should tell him the truth.
คล้ายๆพวก ทีวีอะไรมาจับหรือเปล่า เหมือนในซีรีส์โลกิอ้าว
Things just got out of hand.
นี่ครับ อ้าวตัวอะไรวะ
You break the rules. Look out! The I'm a hero. I do it, I become the enemy.
ฉันกลายเป็นผู้ร้าย
It doesn't seem fair.
นี่ครับ วันด้า เล่นเรื่องนี้กลายเป็นผู้ร้าย เหมือนในซีรีส์ของนางนะ อ้าวมีซอมบี้ จอมเวทมหากาฬในมัลติเวิร์สมหาภัยนะชื่อไทยพฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เอ้า ก็ โห มีหลายตัวนะที่ผมไม่รู้จักนะครับเพราะผมไม่ได้อ่าน comic นะผมดูแต่หนังนะครับผมเอาอะไรเนี่ย ลืมปิด ผมดูแต่หนังนะครับก็ ตัวละครใหม่ๆก็เห็นมีอะไรนักเวทที่เป็นเหมือนควายเหมือนวัวอะไรเนี่ย แต่เห็นด้านหลังนะแล้วก็มีพวก ตัวอะไรเหมือนมีพลัง cosmic สู้กับวันด้าแล้วก็ Doctor Strange มีหลายคนนะครับมีน่าจะเป็นตัวร้ายหรือเปล่าหรือว่าเป็นในซีรีส์ What If ก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มี อะไรมองไม่ค่อยทันเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะเกี่ยวกับมิติ แล้วก็มีความสยองขวัญนิดๆนะครับเพราะผู้กำกับแซมไรมี่ก็ กำกับอะไรอะ ผีอมตะนะครับ Evil Dead อะไรเงี้ยแต่ก็เป็นคนที่กำกับ Spider-Man เวอร์ชันของโทบี้แม็กไกวร์ด้วยนะครับ ก็มากำกับอันนี้ให้มาเวลนะ Doctor Strange ภาค 2 ก็น่าดูนะครับก็เป็นอีกหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ผมจะต้องดูในโรงนะครับผม โอเคครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีความรู้อะไรเงี้ยก็ลองเม้นต์มาได้นะพวกตัวละครมาเวลในการ์ตูนนะที่มาโผล่อะไรเงี้ยเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้ ก็ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับติดตามพวกเรานะครับเล่นใหญ่เลย Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย